ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC มหาสารคามนะครับ รถสวยกำลังจัดส่งนะครับ FC ทางมหาสารคาม แล้วก็ FC ทางเมืองเลยเฮาอะครับ อุดหนุนยันมาแล้วก็อุดหนุน L4018 SP นะครับงามๆนะครับ จัดส่งพร้อมกันนะครับ ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านมากๆครับ มื้อนี้เสี่ยอ้วนก็จัดส่งรถงามนะครับ FC มาอุดหนุนรถสวยเสี่ยอ้วนก็จัดส่งรถนะครับ ขอบคุณ FC ทั้งสองท่านนะครับ FC ท่านใดเนาะสนใจรถนะครับเสี่ยอ้วนจัดโปรหงุดหงิดนะครับจัดโปรหงุดหงิดจัดโปรหงุดหงิดจัดโปรหน้าฝนนะครับ <laughs> เป็นโปรน่าฮักครับ เป็นโปรตามใจลูกค้านะครับ ขายได้ขายครับสนใจรถรุ่นใดก็โทรมาหาเสี่ยอ้วนนะครับ ขายได้ขายครับเสี่ยอ้วนขายบ่ออกกำไรอะครับ ขายครับจัดโปรครับ ผู้ใดสิซื้อหยังนะครับเสี่ยอ้วนขายเบิดครับ ขายเบิดทั้งร้านนะครับมักรุ่นใดน้อครับ เสี่ยอ้วนส่งให้ฮอดบ้านนะครับ 087-2244023 นะครับเสี่ยอ้วน เสี่ยอ้วนมีรถให้เลือกหลายอยู่เด้ครับ <laughs> จัดโปรออกเกือบเสมอครับออกเกือบเสมอครับ แต่ก็เอามาเติมเรื่อยนะครับ มาเติมเรื่อยครับ มาเติมให้ลูกค้าเลือกกันนะครับบ่ว่ารถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว แบบมีตู้แอร์แบบบ่มีตู้แอร์แบบใดก็ได้ครับรถแทรกเตอร์ L40 L50 นะครับเสี่ยอ้วนจัดโปรจัดโปร จัดโปรอันให้ลูกค้าซื้อครับ <laughs> โปรหงุดหงิดสะกิดมาครับ โปรหน้าฝนนะครับ ขายโละโละทั้งร้านนะครับ ส่วนลด3 ถึง 5 หมื่นนะครับลดให้ลูกค้าจนจุกๆไปเลยนะครับ ที่แรกบ่อยากซื้อครับมาหาเสี่ยอ้วนเสี่ยอ้วนบังคับซื้อแน่นอนนะครับ <laughs> โปรบังคับครับ <laughs> โอ้ยเนาะเสี่ยอ้วนนี่ก็ได้มีฮอดโปรบังคับโปรหงุดหงิดโปรอิหยังให้แม่โปรมั่วๆเสี่ยอ้วนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สนใจรุ่นไหนโทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ จัดส่งทุกวัน FC ท่านไหนอุดหนุนนะครับช่วงนี้มีครับนี่โปรหงุดหงิดสะกิดมา ไม่พอมีโปรแถมเหล้าแถมเบียร์นะครับ ลูกค้ามาอุดหนุนก็สิแถมเบียร์ให้เป็นลังๆนะครับ เซลอ้วนจัดไปนะครับ มักเหล้าก็แถมเหล้ามักเบียร์ก็แถมเบียร์ เอามันคักๆโลดเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ เสี่ยอ้วนนี่โปรจักโปรอิหยังโปรอุยุอาญะนะครับก็ เว้ากันไปตามภาษาแหละครับ ลูกค้าขอเบียร์นะครับลูกค้าขอเบียร์ FC เพิ่นมาซื้อครับเพิ่นก็ขอเบียร์หนึ่งลังว่าซั่นจัดไปครับของแถมก็แถมให้คือเก่าครับมีเบียร์แถมให้พร้อมนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาเด้อครับ 087-2244023 เสี่ยอ้วนกำลังขึ้นรถนะครับขึ้นหนึ่งคันแล้วอีกคันหนึ่งบ่ได้ขึ้นเฮียโซเฟอร์จักไปไสฮะเอาเสี่ยอ้วนไปเบิ่งไปดูแล เอารถไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าครับอุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ ขอบคุณครับ